ค่ะ มาต่อกันที่ EP 2 เลยนะคะไม่หัวยุ่ง ไม่ต้องสนใจ โอเค ว่างละตอนนี้นุ้ยก็จะมาทำการซื้อขายเหรียญ Cryptocurrency กับเงินไทยบาทของเรานี่แหละค่ะ คือสามารถซื้อขายผ่านธนาคารไทยได้เลย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเหรียญ Cryptocurrency ว่ามันเป็นอะไร มันคือเหรียญเงินดิจิตอลสกุลเงินดิจิตอลมีหลายสกุลเงินเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่ก็ยังมีอีกหลายนามสกุลเลย ซึ่งใครยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเหรียญพวกนี้มันมาจากไหน มันทำอะไรได้บ้าง สามารถย้อนกลับไปดูที่ EP 1 ได้นะคะ คลิปที่นุ้ยทำก่อนหน้านี้ไว้เนาะ แต่คลิปนี้นุ้ยตั้งใจจะมาสอนคนที่สนใจที่จะทำกำไรซื้อมาขายไปเหรียญ Cryptocurrency นะคะ วันนี้จะมาแบบเร็วๆ แล้วก็แบบง่ายๆ ด่วนๆ ให้เข้าใจกันแบบสามารถดูจบปุ๊บเอาไปทำได้เลย อย่างนี้ละกันเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาดูกราฟตัวแรกที่เราจะดูกันก็คือเหรียญ bitcoin นะคะ ตอนนี้กราฟ วิธีการดูกราฟก่อนง่ายๆ กราฟพวกนี้แบบเป็น เขาเรียกว่ากราฟแท่งเทียนเนาะ โอเค นุ้ยจะสอนแบบง่ายๆ เพราะว่านุ้ยก็เป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆ ชอบหาทางลัดอะไรให้กับตัวเองอยู่แล้ว โอเค ดูกราฟง่ายสุดตอนนี้ค่าเงินเหรียญ bitcoin มันอยู่ที่ 298,199 บาทนี้ค่ะ ไอ้ตรงที่เป็นเนี่ยนะ ให้ดูที่แนวเส้นนี้เลย แนวระนาบนี้เลย ตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยากจะเช็คว่าวันนี้มันขึ้นมาสูงสุดที่เท่าไหร่และลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เข้าลงมาขยายภาพได้ ขยายย่อภาพได้เนาะ เนี่ยกราฟเริ่มวันที่ 29 คือตัวเลขตรงนี้เป็นวันที่แล้วก็เวลาในแต่ละช่วงเนาะ ตรงนี้เริ่มวันที่ 29 กราฟลงมาต่ำสุด ค่าเหรียญลงมาต่ำสุดอยู่ที่เราสามารถเอาสเกลมาแตะๆตรงนี้ได้เลยที่เราเห็นต่ำสุดนี้นะ อยู่ที่ 290,000 นะคะ แล้วขึ้นมาแตะสูงสุดขึ้นมาที่ประมาณนี้ 300,800 นะโอเค แล้วก็สามารถตัดสินใจได้พอคร่าวๆ แต่ว่าสำหรับการตัดสินใจส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ได้ดูแค่วันเดียว เขาก็จะดูวันก่อนก่อนหน้านั้นเพื่อมาประกอบการตัดสินใจว่า เมื่อวานวันที่ 28 มันขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ แล้วดูดิจากวันที่ 28 อ่ะ แค่นี้อ่ะ แล้วดูวันที่ 29 มาป้าง เราสามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะ อันนี้เราดูกราฟ 1 วัน อันนี้เราดูกราฟ 5 วัน 5 วันผลรวมภาพมันก็จะประมาณนี้เนาะ วันที่ 25 26 27 28 29 เป็นยังไง เห็นไหมว่า bitcoin เขาจะขึ้นตลอด เขาจะค่อยๆขึ้น แต่มันก็จะมีบางช่วงบางเหตุการณ์ที่แบบทำให้กราฟตกมาฮวบฮาบได้เหมือนกัน สามารถกลับไปย้อนเช็คดูได้ โดยเฉพาะในช่วงโควิดนี่ก็สะเทือนเหมือนกันเนาะ แต่ก็การซื้อขายเขามีอยู่ตลอดไม่มีการหยุดการซื้อขายนะคะ อย่างเว็บนี้ Bitkub เขาก็เปิดให้เราซื้อขายได้ 24 ชั่วโมงเลยเนาะ อ่ะ อย่างที่นุ้ยเคยกล่าวไปว่าการจะซื้อจะขายอ่ะ เวลาเราซื้อมา เหมือนเราซื้อของจะมาขายอ่ะ เราก็พยายามที่จะซื้อตอนที่มันทุนต่ำที่สุดถูกต้องไหมคะ เพื่อที่เราจะขายได้ราคาเยอะได้กำไรเยอะอ่ะพูดง่ายๆ ตอนเนี้ยถ้าจะเช็คดูอ่ะ ย้อนกลับไปอ่ะ เนี่ยประมาณวันที่ 26 27อ่ะ ต่ำสุดกราฟเขาเคยอยู่ตกลงมาถึง 279,000 บาทนะคะ บาทต่อ bitcoin ต่อ1เหรียญนะคะ ต่อ1เหรียญนะ ทุกคนยังงงอยู่หรือเปล่านุ้ยก็ไม่รู้นะ แต่ก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปละกันเนาะ ว่าที่เราเห็นราคาตรงเนี้ย ราคาเป็นราคาเงินบาทต่อ1เหรียญของเขานะคะ อย่างอันเนี้ย1เหรียญ bitcoin ก็จะเท่ากับ 297,000 ณ ตอนนี้ ราคาณตอนนี้เนาะ อย่างอีเธอเรียมเนี่ยก็คือ1เหรียญของเขาก็จะเท่ากับ 6,958 บาทณตอนนี้ เดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวถ้าดูคลิปไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่ากราฟตรงนี้เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงมันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นคนซื้อนะเนาะ อ่ะต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตที่สามารถสังเกตได้ก็คือราคาซื้อราคาขาย คลิปที่แล้วนุ้ยก็เคยบอกไปเนาะว่ามันมีคนซื้อคนขายอยู่ตลอดแล้วเขาก็เนี่ยบางคนอะทุ่มเงินซื้อ 600,000 อย่างเงี้ย 90,000 40,000 เนี่ยมันคือบางครั้งนุ้ยเคยเจอเยอะสุดอย่างคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วก็จะเห็นมีอยู่คนนึงที่แบบทุ่มซื้อถึง6ล้านอะแล้วเขาคือถ้า6ล้านเนี่ยแค่ตัวเลขกราฟขึ้นลงแค่นิดเดียวเนี่ยเขาก็สามารถทำเงินได้เป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วอะสำหรับคนทุนน้อยเราก็ค่อยๆขยับไปเราไม่เร่งเราไม่รีบเราใช้เงินทำงานเราต้องคิดอย่างนี้นะคะแล้วอย่าลืมว่าเงินที่จะเอามาเล่นต้องเป็นเงินนอนเงินที่เราไม่ได้รีบจะใช้อ่ะไม่ใช่ว่าพอคุณซื้ออย่างช่วงเวลานี้โอ๊ยเห็นกราฟลงแล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้นละเล็งไว้ละซื้อเลยป้าบแต่อีกวันนึงพรุ่งนี้ตายแล้วฉันจะต้องใช้เงินไปขายเหรียญเอาเงินบาทคืนมาก่อนมันถ้าคุณโชคดีมันก็อาจกราฟมันอาจจะขึ้นทำกำไรให้คุณได้แต่ถ้าสมมุติว่าณเวลานั้นกราฟมันดิ่งลงคุณก็อาจจะขาดทุนนะคะนิดหน่อยแต่ก็ไม่รู้อันนี้ไม่การันตีเพราะว่านุ้ยก็มันไม่มีใครสามารถล่วงรู้กราฟล่วงหน้าได้แบบเป็นวันๆอ่ะ คือตลาดเราไม่รู้ว่าคนนั้นคนนี้เขาจะซื้อกันเท่าไหร่ ใครจะทุ่มเงินซื้ออะไรยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเนี่ยถ้าคุณมีเงินนอนอย่างสมมุติว่าในช่วงวันที่ 26 27 ที่เราเห็นในภาพว่ากราฟมันลงมากเลย เราเห็นแล้วเราแบบ มันลงขนาดนี้มันน่าซื้อเก็บไว้ อ้าว ถ้าคุณมีเงินนอนคุณซื้อเลยป้าง ในราคาที่ ตอนนั้นที่ตกอยู่ก็อยู่ประมาณ 280,000 เนาะ อันนี้นุ้ย ก็ลองใส่ตัวเลขไว้ให้ สมมุติว่าตอนนี้นุ้ยมีเงินอยู่ 10,000 บาท ถ้านุ้ยจะซื้อตอนนั้นอะ ซื้อ 10,000 บาท ซื้อในราคา ฝั่งนี้เป็นซื้อนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นเมนูภาษาไทยอ่ะ คือมันง่ายอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูซื้อ อันนี้เป็นเมนูที่เราจะขายในกรณีที่เรามีเหรียญอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็จะบอกเลยว่ายอดเงินคงเหลือของคุณมีเท่านี้ ส่วนฝั่งนี้ที่จะขายเรามียอดคงเหลือเหรียญ bitcoin เท่าไหร่ ตอนนี้นุ้ยไม่มีละเพราะนุ้ยเทขายเพื่อที่จะเอามาทดลองทำให้กับทุกๆคนดูเนาะว่าซื้อขายเหรียญนะทำยังไง สมมตินุ้ยจะซื้อเหรียญ bitcoin เนี่ย 10,000 บาท หรือถ้าอยากจะเทซื้อให้หมดเลยก็คลิกตรงนี้ก็ได้ 100% เลย ซื้อไปเลย 100% แต่ตอนนั้นนะราคามันตกมาอยู่ที่ 28,000 เนาะ ถ้าตอนนั้นเราซื้อทัน แล้วเรามาขาย นะตอนเนี้ยราคาตรงเนี้ย หรือว่าจะลองกะดูว่าอุ้ยถ้าเราตั้งราคาไว้ที่เนี่ยโอ้ย3ขึ้นมาถึง 300,000 กว่าเนี่ย นะ ในเวลาตั้งแต่วันที่ 27 เนาะ 27 28 29 2-3 วันเนี่ย จะเงิน 10,000 บาทเนี่ย จะสามารถทำเงินให้เราได้เท่าไหร่ โดยประมาณมันไม่เท่าเป๊ะหรอกเนาะ เราก็ไม่รู้บางทีกราฟมันอาจจะขึ้นไปมากกว่านั้น หรือบางทีกราฟมันอาจจะดิ่งลง ในกรณีนี้อันนี้ก็ลองยกตัวอย่างเอาเป็นเหรียญกลมเอาเป็นเลขกลมๆ ซื้อ 10,000 ในราคา 228,000 เราก็จะได้เหรียญมาประมาณนี้ เขาก็จะ คำนวณมาให้เราเลย เราจะได้ bitcoin มาเท่านี้นะ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราขายไปนะช่วงเวลาที่มันขึ้นสูงสุดก็คือ 300,000 อ่ะ แล้วก็เอาเหรียญจำนวนเหรียญ bitcoin ที่เรามีที่เราซื้อมาเนี่ย มันก็จะได้จำนวนเท่านี้แหละ วางไป 300,000 ถ้าขายได้ราคานั้น จำนวนเงินที่เราจะได้รับก็คือ 10,660 บาท เงิน 10,000 จะทำกำไรให้เรา 660 บาทใน 2 วันหรือ 3 วัน ซึ่งคุณลองคิดดูว่าบางคน มีเงินทุนเป็นแสน เป็นล้าน ณ ช่วงเวลานั้นเลขกลมๆ คืออันนี้คือนุ้ยไม่ได้บอกว่าคุณต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอนะ ไอ้โปรแกรมตัวนี้ไม่ใช่โปรแกรมสิ เว็บไซต์แอปตัวนี้ คือ คุณสามารถตั้งค่าอัตโนมัติได้เลยค่ะ ตั้งค่าอัตโนมัตินั่นหมายถึงว่า เราอะอยากจะซื้อเหรียญในราคาตอนที่มันกราฟเขาดิ่งลงมาถึงขนาดเนี้ย แล้วเราก็ซื้อราคาเปิดราคาทิ้งไว้เลย ช่องซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ยมันคือการเปิดราคาทิ้งไว้ของหลายๆคนที่เขา เปิดราคาทิ้งไว้ว่าฉันจะขายราคาเท่านี้ อันเนี้ยฉันจะซื้อในราคาเท่านี้ เห็นไหม เขาเปิดราคาทิ้งไว้ อย่างคุณคนเนี้ย กราฟอะมันก็จะแบบ ช่องซ้ายมือเขาก็จะทำแบบบนสุด คือราคาแพงสุดอย่างเงี้ย ที่จะขายนะ อย่างฝั่งขายนี่เนาะ เราจะดูกราฟง่ายๆเลย ตรงเนี้ย เห็นไหม เขาเปิดราคาที่แพงที่สุด แล้วก็จะค่อยๆถูกลงมา ถูกลงมา เขาจะขายถูกลงมา ถูกลงมา คนไหนขายถูกสุด คนนั้นจะถูกโดนปล่อยออกไปก่อน แล้วก็จะไล่ลำดับไป เรียงตามคิวไป ตามตัวเลขไป เห็นไหม มีคนซื้อปุ๊บก็จะไล่ไป เรียงไป ส่วนไอ้ฝั่งข้างล่างข้างสีเขียวเนี่ย เขาก็จะเรียงลำดับจาก การที่คนรอเปิดออเดอร์ซื้อ ฉันจะซื้อ อันเนี้ยฉันซื้อ ฉันให้ราคาเนี่ย เท่าเนี้ย ราคาสูงที่สุดละ ของคนที่จะซื้อ แล้วไล่ลงมาไล่ลงมา จนแบบล่างๆอ่ะ ก็จะกลายเป็นว่าเปิดราคาไว้ต่ำ คนที่ให้ราคาสูง ก็จะได้ซื้อไปก่อน ไม่งงเนาะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ แต่ในส่วนวันนี้ที่นุ้ยบอกอ่ะ ถ้าเวลาเราเปิดออเดอร์ซื้ออ่ะ สมมุตินะ อันนี้นุ้ยทำให้ดูเลยก็ได้ ถ้าคลิกซื้อ ป้าบ ออเดอร์ของเราจะมาอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหม ซื้อเปิดราคาไว้ที่ 280,000 รายชื่อนุ้ยจะไม่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ เพราะว่ามันต่ำกว่าราคาของคนที่อยู่คิวหลังสุดละ แต่เดี๋ยวรายชื่อของเราก็จะกระดับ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 ขึ้นไป นี่ไง แต่ถ้าเราไม่พอใจ แล้วถ้าสมมุตินะคะว่ามีออเดอร์เปิดทิ้งไว้ละ แล้วมีคนขายในราคานี้จริง ถึงเวลานั้นกราฟตกลงมาแล้วมีการขายได้จริงๆ ไอ้รายการตรงนี้มันก็จะย้ายข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มาอยู่ฝั่งประวัติการทำรายการของฉัน แล้วเงินของเราตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ เพราะว่าเงินสดหายไปถูกเปลี่ยนค่ามาเป็น เหรียญ bitcoin เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะขาย เราก็ต้องตั้งราคาขายที่สูงกว่าที่ราคาเราซื้อมาถูกต้องไหม เพราะเราต้องการทำกำไร เราก็ตั้งราคาทิ้งไว้ได้เลย แล้วเมื่อกราฟหรือว่ามีคนพอใจที่จะ ซื้อเหรียญของเรา เขาก็จะ อัตโนมัติให้เราทันทีได้เหมือนกัน ซึ่งนุ้ยก็ทำบ่อยก็คือแบบง่วงก่อนหลับก็ซื้อทิ้งไว้สักหน่อย เนาะถ้าซื้อทิ้งไว้เสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้เช้าเปิดมาดู กราฟขึ้น แต่ยังไม่ถึงราคาที่เราตั้งไว้ เราก็จะยังไม่ได้ทำการขาย แต่ถ้ากราฟขึ้นแล้วไปแตะหรือเลยขึ้นไปจากราคา ที่เราตั้งขายไว้ นั่นแหละเราทำเงินแล้ว เราก็สามารถมาบวกลบคูณหารดูได้เลยนะ อันนี้คือวิธีของคนที่ไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอนะคะ อันนี้เป็นวิธีของคน ที่จะพูดว่ายังไงดีล่ะ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ ก็เราไม่ว่าง เรามีอะไรทำให้อีกเยอะแยะมากมายใช่ไหม อันนี้คือสามารถ สร้างเงินได้แบบง่ายๆ เปิดออเดอร์ทิ้งไว้แล้วก็กลับมาเช็คดูได้ตลอด จะเล่นเหรียญอะไรก็มีค่าค่ะ อันนี้จะเปิดคลิป จะเปิด <laughs> ของ Ethereum ให้ดู อันนี้เริ่มลงมาแล้วเห็นปะ กราฟจากเมื่อกี้ก็ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ ลงมาลงมาลงมา เนี่ย ถ้าสมมุติว่า อีกเทคนิคนึงของคนที่มีเวลา แล้วมีเงิน เยอะหน่อย เพราะว่าถ้าเงินเยอะจะสามารถทำกำไรได้แบบ ถึงแม้ว่ากราฟขึ้นลงนิดเดียวอะ แต่เงินเยอะอะทุนเยอะจำนวนเหรียญที่ซื้อเยอะจำนวนขายเหรียญที่ขายไปเยอะ มันก็คูณไปเป็นไปตามจำนวนตามนั้นเนาะ อย่างกราฟที่เห็นเนี่ย สมมุติว่าเราอะเห็นละโอ้ยช่วงเวลานี้เลยอะ6 โมง ถึง 3-4 ทุ่มเนี่ย6 โมงลงมาถึงตรงเนี้ย ถ้าก่อนหน้านั้นเราตั้งราคาขายไม่ต่ำจนเกินไปอะมันก็จะมีคนเปิด เราก็อาจจะได้ซื้อไว้ปุ๊บพอกราฟขึ้นมาสักนิดนึง เฮ้ยรีบขายเลย ปล่อยขาย เนี่ยก็ทำเงินได้แล้ว แต่ถ้าเงินทุนน้อยมันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกำไรเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าคุณมีทุนเยอะอะคนที่แบบเขาเรียกเนี่ยเห็นไหมยอด1 ล้านอะโผล่มาละ เนี่ยบางคนก็ซื้อล้านหนึ่งอย่างเงี้ย คุณลองเอาตัวเลขไปคำนวณเองเล่นๆก็ได้ค่ะในแอปเนี่ย บอกแล้วว่าแอปนี้ไม่เสียตังค์เว็บนี้ไม่เสียตังค์ แล้วก็ปลอดภัยนุ้ยเชื่อว่าปลอดภัยมากๆเลยด้วย เพราะว่ากว่าจะ การสมัครเนาะ การ ใส่บัญชีธนาคารของเราเนี่ยต้องรอการการันตีเกือบวันเหมือนกันอะบางที นุ้ยใส่ไป2บัญชี บัญชีหนึ่งเร็ว อีกบัญชีหนึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกัน แต่ก็ไม่เกิน1วันหรอกค่ะ ก็คืออยากจะให้ลองไปล็อกอินสมัครเข้าไว้เนาะ แต่ก็อย่าลืมว่า เพื่อให้กำลังใจนุ้ยในการทำคลิปต่อไปเนาะ อย่าลืม สมัครเว็บจากลิงก์ที่นุ้ยแปะไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจต่อไปเนาะ ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถถามได้นะว่าอยากจะรู้ถึงเรื่องอะไร เดี๋ยว พอจะเข้าใจการทำงานของ Bitkub ในคลิปนี้กันแล้วเนาะ ถ้า สมมุติว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะคะ แต่นุ้ยคิดว่าคลิปต่อไปนุ้ยจะสอนการฝากเงินถอนเงินในเว็บ Bitkub นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกัน จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะ อันนี้ สวัสดีค่ะ